สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานหรือว่าการใช้เจ้าตัว เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นที่ที่ตัดเทปกาวนะครับสำหรับเทปกาวไซส์ใหญ่ เอาไว้แพ็คสินค้านั่นเองส่วนใหญ่แต่ก่อนเนี่ยถ้าถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้หรือว่าบางคน บอกว่าไอ้อุปกรณ์ตัวเนี้ย มันทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นภาระมากกว่านะครับบางคนเพราะว่าแต่ก่อนอย่างแม้กระทั่งผมเองเนี่ยแต่ก่อนไม่รู้เทคนิคในการใช้งานเนี่ยก็ พอมาใช้งานจริงมันก็โอ้เดี๋ยวก็หลุดส่วนใหญ่ไอ้ตัวเนี้ยพอใช้ไปเดี๋ยวก็หลุดออกจากวงมั่งเอามาแปะถืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ตัวเนี้ยแล้วมันทำให้ช้าถ้าเกิดเราใช้ไม่เป็นนะครับพอมันช้าปุ๊บนั่นแหละก็โยนทิ้งนะครับผมซื้อมาหลายอันแล้วพยายามซื้อตัวนู้นตัวนี้มาเปลี่ยนสุดท้ายแล้ว สรุปได้เลยว่ามันไม่ใช่ที่ตัวอุปกรณ์และจริงๆตัวอุปกรณ์เขาออกแบบมาได้ดีนะครับแต่ว่า เรายังจับหรือว่าถือไม่เป็นนั่นเองวันนี้ก็เลยจะมาสอนกัน สำหรับวิธีการจับเพื่อให้ไม่ให้มันหลุดแล้วก็ให้ใช้งานได้สะดวกนะครับก็สังเกตสมมติที่วางมืออย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นวงพอพอก็ใส่ไอ้ตัวก็เทปกาวไปแล้วนะครับแล้วเราก็แปะผมดึงออกก่อนจะอยู่ลักษณะนี้นะครับวงล้อถ้ามันมีวงล้อเนี่ยมันก็จะคอยไอ้นี่ไว้นะประคองไม่ให้แผ่นกาวมันหลุดออกมามาแปะที่ตัวกาวมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Nuvo นะครับจริงๆมันเป็นของยี่ห้อเทปกาวยี่ห้อหนึ่งแหละ นะครับแต่ว่าผมก็เอามาให้ดูแล้วกันใครมียี่ห้ออื่นก็ก็น่าจะพอใช้ได้ตัวเนี้ยมันจะเป็นผาผาตรงนี้มันจะขยับได้นะครับตัวนี้มันจะคอยประคองแล้วก็ คอยยึด ไม่ให้ไอ้ตัวนี้หมุนถ้าเกิดเรากดเพราะฉะนั้นวิธีการจับที่ถูกต้องเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นะครับวิธีการจับจริงๆจับอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่า ให้มันมีสามนิ้วอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าผมจับอย่างนี้นะครับมันก็จะง่ายนะครับก็คือสองนิ้วเนี่ยกะว่าสองนิ้วนี้ ให้มันสอดเข้ามาในรูนี้นะครับในร่องนี้แล้วก็ประคอง เจ้าตัว ก็คือจับไอ้ตัววงล้อนี้ไว้ไม่ให้มันหลุดออกมาเวลาเราใช้งานนะครับส่วนนิ้วก้อย ให้อยู่อย่างนี้นะครับนิ้วก้อยเนี่ยสันเนี่ยจะต้องประคองตัวนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็นิ้วโป้ง นิ้วโป้งนะครับก็คือจะเอาไว้คอยกดบีบเพื่อไม่ให้ตัวนี้หมุนเวลาเราต้องการหยุด ไม่ให้เจ้าเทปกาวเนี่ย ไปต่อนะครับก็คือหยุดแล้วก็กดติดเดี๋ยวจะมาลองให้ดูว่าประมาณไหนแต่ว่าจับกันก็ประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันหมดอย่างนี้ก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดึงปุ๊บ ดึงออกไปมันก็จะไม่หลุดแหละมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยถ้าจับถูก ทำแบบเนี้ยถ้าเกิดพอชินแล้วเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าไอ้อุปกรณ์ตัวนี้มันเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมากแล้วก็สะดวกมากๆนะครับ โอเคเราจะมาลองให้ดูนะครับอันนี้ผมก็จะแพ็คของนะครับ ก็วิธีการติดกล่องที่เป็นแบบฝาชนนะครับตามมาตรฐานก็คือต้องแปะให้เป็นรูปตัว H นะครับ ก็คือแปะหนึ่งครั้งนะครับปลายด้านนี้สังเกตเห็นไหมครับผมแปะมานะครับแล้วก็กดปึ๊กไอ้นี่ก็อยู่ไม่หลุดแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ไปลองไปลองฝึกดูนะครับไอ้นี่กดไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันหมุนนะครับมันก็จะยึดไม่หมุนและ ไอ้นี่มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยไม่หลุดนะครับสังเกตนี่คือการแปะอีกรอบหนึ่ง แต่ก่อนก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับก็ใช้งานไปก็ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นตัว H นะครับมาตรฐาน แปะแค่นี้ทั้งสองด้านนะครับแค่นี้อยู่แล้วไม่ต้องแปะพันรอบนะครับถ้าเกิดไซส์กล่องขนาดนี้นะครับหรือว่ากล่องใหญ่ขนาดนี้ก็มาตรฐานมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับอาจจะย้ำตรงนี้ถ้าเกิดกล่องใหญ่กว่านี้นะครับก็ย้ำแค่ปลายนี้แล้วก็แปะมุมให้อยู่ทุกมุมเสร็จแล้วนะครับก็ใส่กันกระแทก นะครับเป็นถุงกันกระแทกเป็นหนังสือพิมพ์แต่ว่าแนะนำไม่ใช้แบบนี้นะครับเป็นถุงบับเบิ้ลแบบนี้ นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปกันกระแทกอุปกรณ์นะครับก็คือ ไม่ให้อุปกรณ์ข้างในนั้น ดิ้นได้นะครับอยู่ในกล่องนะครับก็ใส่เข้าไป ก็จะช่วย save นะครับแล้วก็ ให้ดูเป็น มืออาชีพขึ้นมานิดนึงนะครับ ร้านค้าร้านไหนมีก็พยายาม หา มาใช้ก็ได้นะครับอันนี้จากนั้นก็เหมือนเดิมครับจับอย่างนี้ นะครับจับแบบนี้นะครับพยายามจับให้ดูจับวิธีจับนะครับไอ้นี่ก็ประคองไอ้นี่หมุนได้นะประคองไว้แล้วนิ้วก็คอยยึดไม่ให้มันหลุดออกจากวงล้อนะครับ เหมือนกัน นะครับ ดึงนะครับดึงให้ตึง รูดลงกดลงนะครับ พอเวลาเราจะตัดกระดาษกาวเนี่ยก็กดบีบลงนะ ก็ไม่ต้องกำแน่นนะครับไอ้ตรงนี้พยายามไปกำแน่นเดี๋ยวมันจะไม่หมุนนะก็คือ แค่ไม่ให้มันประคองมันไว้แค่นั้นนะครับก็คือหลวมๆหน่อย นะครับขยับไม่ต้องเก่งนะครับเสร็จแล้ว เพียงเท่านี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการใช้งานเจ้าตัว ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับแต่ว่าเป็นตัวตัดกระดาษเทปกาวแล้วกัน นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเห็นพูดกันมา หลายทีแล้วในในเพจในฟอรัมนะครับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเพจนะครับใน Facebook นะครับ ก็เอาไปลองปรับใช้ไปลองฝึกกันดูเพราะว่าถ้าใช้เป็นแล้วเนี่ยโอ้โหคุณจะ คือไม่ต้องมากัดบางคนกัดนะแต่ก่อนผมเองก็เหมือนกันนะดึงใช้กระดาษเป็นแบบเนี้ย ดึงเอาแล้วก็กัดกัดกัดฟันโยกหมดนะครับระวังนิดนึงแล้วกันหรือไม่ใช้กรรไกรใช้อะไรเงี้ยบางทีมันยุ่งยากแบบเนี้ยโอเคสุดนะครับ โอเคเสร็จแล้วอันนี้ก็มาฝากกันครับสวัสดีครับ